ไม่ว่าใครก็ตามที่กำลังฟังอยู่ณตอนนี้ และรู้สึกกับว่าตัวเองกำลังแย่ เหมือนกับว่าตกลงไปในหลุมเดียวกันกับกบตัวนั้น ติดอยู่ในโซ่ตรวนของความเครียด เสพติดมัน และความโกรธมากมาย คุณกำลังผ่านเวลาที่ยากลำบาก คุณอาจกำลังเดินเข้าไปเจอกับความเครียด วันนี้เริ่มต้น คุณอาจจะเจอวันที่ดี มันเริ่มต้นมาได้ดีมากๆ แต่โชคชะตาก็เหมือนกับเล่นตลก คุณกลับค้นพบว่าวันนี้เป็นหนึ่งในวันที่แย่ที่สุดในชีวิต ที่คุณจะไม่มีวันลืมไปตลอดกาล ไม่แน่ วันนี้คุณอาจจะต้องเจอกับความกังวลที่ถาโถมเข้ามา ไม่แน่คุณอาจจะต้องเจอกับความผิดหวังมากมาย ที่จะเข้ามาหาคุณในทุกๆวัน คุณรู้ว่ามันจะต้องรู้สึกยังไง เมื่อคุณจะต้องอยู่คนเดียวในที่มืดๆ คุณรู้ว่ามันจะต้องรู้สึกยังไงที่อยากจะเลิก คุณรู้มันจะต้องรู้สึกยังไง เมื่อความกดดันนั้นมันมีมากเกินจะรับไหว เมื่อคนอื่นๆรอบข้างนั้นคาดหวังในสิ่งที่ดีที่สุดจากตัวคุณ แต่คุณกลับทำมันออกมาได้แย่ที่สุด และนี่ก็คือช่วงเวลาของการที่จะเลือก มันเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจ คำตอบของคุณจะเป็นอะไร จะยอมแพ้คุกเข่าไปอย่างนั้น หรือจะลุกขึ้นยืนกลับมาสู้ใหม่ ความทุกข์จะสร้างช่วงเวลาที่เหมาะสมของความกล้า มันอยู่ในความทุกข์ของคุณ สิ่งที่มันออกมาจากคุณก็คือสิ่งที่จะกำหนดตัวของคุณ เมื่อชีวิตของคุณถูกบีบ และคุณกำลังถูกกดดัน สิ่งที่อยู่ข้างในของคุณคืออะไร สิ่งที่มันอยู่ข้างในนั้นอย่างแท้จริง คนทุกคนที่กำลังฟังข้อความนี้อยู่ ไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณทุกคนนั้นผ่านอะไรมาบ้าง บางคนอาจจะผ่านเหตุการณ์นั้นไปแล้ว และปรับตัวเข้ากับมันได้ แต่ก็จะมีใครบางคนในตอนนี้ที่อาจกำลังเจอศึกหนักของชีวิตอยู่ มันมีเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นไปแล้ว บางอย่างมันได้เกิดขึ้นไปแล้ว และคุณก็อาจจะพลาด แต่ผมจะบอกคุณว่าความผิดพลาดนั้นไม่ใช่จุดจบ ความผิดพลาดนั้นเป็นหนึ่งในขั้นตอน มันเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ความผิดพลาดนั้นมันสำคัญมากพอๆกับความสำเร็จ แล้วบางทีมันอาจจะสำคัญมากกว่าด้วยซ้ำ คุณจะรู้ได้ยังไงว่าความสำเร็จมันคืออะไร คุณจะรู้ได้ยังไงว่าความสุขนั้นมันคืออะไร ถ้าคุณยังไม่เคยเจอกับความผิดพลาดและความทุกข์มาก่อน และคุณคิดว่าคุณจะเติบโตขึ้นได้ยังไง ถ้าคุณยังไม่เคยผิดพลาดเลยสักครั้ง ไม่มีการเรียนรู้เกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้มันก็มีใครหลายคนที่พลาดไปแล้ว แล้วก็มีอีกหลายคนที่เลือกที่จะยอมแพ้ไปแล้ว แต่ไม่ใช่คนที่ฟังข้อความนี้อยู่ คุณทุกคนไม่ใช่คนแบบนั้น ความผิดพลาดไม่ใช่เหตุการณ์ ความผิดพลาดไม่ใช่ตัวบุคคล แค่เพราะว่าคุณพลาดไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นไอ้ขี้แพ้ แต่ในความเป็นจริงนั้นก็คือ ความผิดพลาดนั้นก็คือขุมพลังของอนาคต อนาคตในแบบที่คุณได้เติบโตขึ้น อนาคตในแบบที่คุณพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น คุณจะต้องผิดพลาด เพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จ เมื่อยามค่ำคืน อาจจะมืดมิด แต่ไม่ต้องกังวลไป เมื่อฟ้าสว่าง มันจะเป็นเช้าที่สว่างสดใสที่สุด เรื่องนี้ปัญหาของคุณก็เหมือนกัน คุณสามารถผ่านมันไปได้ คุณอาจจะไม่สามารถควบคุมมันได้เลยด้วยซ้ำ แต่คุณสามารถรวบรวมความกล้า และเผชิญหน้ากับมันได้ คุณสามารถบอกตัวเองได้ว่า ไม่ ฉันจะไม่ยอมแพ้ ไม่ ฉันจะไม่วิ่งหนี ฉันจะก้าวผ่านมันไปให้ได้ เพราะฉันเชื่อว่าสิ่งนี้มันจะนำพาฉันไปสู่ปาฏิหาริย์ มวยยกนี้ยังไม่จบ แม้ว่าคุณจะน็อกเอาท์ไปแล้ว มันจะจบก็ต่อเมื่อคุณเลิกและยอมแพ้ไป ถ้าพวกคุณเลือกว่าจะกลับลุกขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่ง แม้ว่าคุณจะล้มไปแล้วหลายครั้งก็ตาม ผมบอกได้เลยว่า ถ้าคุณคิดได้แบบนี้ มันก็เหมือนกับว่าคุณนั้นได้ชนะไปแล้ว อย่างน้อยก็ชนะใจตัวเองไปได้ คุณนั้นมาไกลเกินกว่าที่คุณจะเลิก ลองนึกย้อนกลับไปดู บนเส้นทางที่คุณเลือกเดินมา คุณผิดหวังไว้กี่รอบ คุณเกือบยอมแพ้ไปกี่ครั้ง และถ้าคุณยอมแพ้ไปในตอนนี้ ทุกสิ่งที่คุณทำมาอาจจะเปล่าประโยชน์ ฉะนั้นจงลุกขึ้นสู้ พวกเราจะต้องผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณ